ล่าสุดกับความน่ารักที่คุณพ่อมีให้กับลูกสาว โดยได้พาลูกไปเที่ยวทะเลพักผ่อน น้องวีจิดูมีความสุขมากๆ และนอกจากนี้ยังมีภาพขณะที่ศรรามกำลังเล่นน้ำกับลูกอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครได้เป็นแฟนคลับแล้วก็ไม่ควรพลาดภาพ ความน่ารักน่ารักแบบนี้